หากพูดถึงรายการเด็กที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะนึกถึงรายการอย่างเจ้าขุนทองใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการที่อยู่เป็นเพื่อนกับเราในทุกๆเช้าตอนที่ยังเป็นเด็ก และนอกจากความสนุก ความน่ารัก และมุกขำขันพอได้ยิ้มมุมปากแล้วเนี่ยก็ยังเป็นรายการที่คอยให้ความรู้เรื่องภาษาไทย ควบคู่ไปกับนิทานสอนใจมากมาย และก็ยังมีเพลงรายการสุดฮิตที่ผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนนั้นร้องตามได้ทุกครั้งในเวลาที่ออกอากาศ กับเนื้อเพลงที่ว่า อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไว ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน ฮันแน่ แอบร้องตามกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งก็นับเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ ที่เจ้าขุนทองนั้นสร้างความสนุกสนาน แล้วก็รอยยิ้มให้กับผู้ชม แต่ทว่ารายการนี้เนี่ยเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป กลับค่อยๆเลือนลางจางหายไปทีละนิด จากความทรงจำของพวกเรา รวมถึงเหล่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยที่กำลังจะเติบโตขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้ววันนี้ PLEARn DEE มีตำนาน ก็เลยอยากจะขอพาเพื่อนๆทุกคน ย้อนวันวานไปดูกันซะหน่อยนะครับว่าเจ้าขุนทองนั้นมีจุดเริ่มต้นมาได้ยังไง แล้วอะไรเป็นจุดที่ทำให้มันนั้นกลายเป็นรายการแห่งความทรงจำและฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองณสมัยนั้น ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ จุดเริ่มต้นของรายการเจ้าขุนทอง ก็เริ่มมาจากคุณแดงสุรางเปรมปรี ผู้บริหารของช่องเจ็ด มีความคิดที่อยากจะทำรายการเด็กตอนเช้า ซึ่งคุณแดงเองเนี่ยก็เคยทำอาชีพเป็นคุณครู และคลุกคลีอยู่ในแวดวงของการศึกษามาก่อนแล้วครับ ก็เลยพอจะเห็นปัญหาในการใช้ภาษาของเด็กๆอยู่บ้าง เช่นการออกเสียงรอเรือลอลิงไม่ชัด หรือคำควบกล้ำไม่ชัด คุณแดงเนี่ยก็เลยอยากจะให้มีรายการเด็กสักหนึ่งรายการ ที่เน้นการสอนภาษาไทยเป็นหลักนั่นเองล่ะครับแล้วเมื่อคุณแดงได้ติดต่อไปยังครูอ้าว เกศสุดาภิรมย์ ผู้มีประสบการณ์ด้านการเล่นหุ่นมือ การละคร และการพากย์เสียง ครูอ้าวเนี่ยก็เลยเสนอว่าทำรายการหุ่นมือสิ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าถ้าเป็นเด็กๆหรือนักแสดงมาอยู่ในรายการเนี่ย พวกเขาจะมีการเติบโตไปตามอายุ แต่หุ่นมือก็จะเป็นตัวละครที่อยู่นานแค่ไหนก็ได้ และมันเนี่ยก็จะยังอายุเท่าเดิม หน้าตาแบบเดิมเสมอ ซึ่งมันเนี่ยจะส่งผลดีต่อกระบวนการผลิต และความสัมพันธ์กับคนดูในระยะยาวอีกด้วยล่ะครับ ซึ่งนี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียที่มันเนี่ยได้กลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ และจากนั้นรายการหุ่นมือก็ได้ออกอากาศมาทักทายเด็กๆในชื่อเจ้าขุนทอง ฉายครั้งแรกทางช่องเจ็ดสีวันที่หนึ่งตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ โดยเปิดตัวมาพร้อมกับเพลงแสนคุ้นหูที่ร้องว่า อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ซึ่งมาจากความตั้งใจบรรยายธรรมชาติอันเรียบง่ายในยามเช้า เพื่อให้เด็กๆที่ฟังอยู่นั้นเนี่ยอยากจะตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์ที่แจ่มใส และหัวใจที่เป็นสุขนั่นเองล่ะครับแต่ถึงแม้จะเป็นรายการที่ตั้งใจสอนภาษาไทย แต่ทว่าทัศนะของครูอ้าวเนี่ยกลับมองต่างนะครับ ว่าภาษานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ และใช่ว่าจะต้องใช้ตรงกับหลักภาษาทุกสถานการณ์ อย่างคำว่าเดี๋ยวกับเดี๋ยวคำเหล่านี้ถือว่าเป็นวิวัฒนาการของภาษาไม่ใช่เรื่องขอขาดบาดตายอะไรนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเขียนให้ถูกเนี่ยเราก็ต้องจริงจังกับมัน และคอยเตือนคนอื่นให้รู้ถึงความสำคัญของภาษาที่ถูกต้อง แต่โดยสรุปแล้วเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเจาะจง หรือยัดเยียดความเป๊ะมากจนเกินไป จนอาจจะทำให้เด็กๆนั้นเกิดความอึดอัดเอาได้นั่นเองล่ะครับ และจุดเด่นของรายการเจ้าขุนทอง ที่นอกจากจะเป็นรายการหุ่นทำมือแบบไทยๆแล้วเนี่ย เบื้องหลังนั้นเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะมันเนี่ยมีทั้งความละเอียดอ่อน นับตั้งแต่วิธีการคัดเลือกตัวละคร ไปจนถึงการตั้งชื่อเลยก็ว่าได้นะครับ โดยครูอ้าวได้เลือกใช้เจ้าขุนทองเป็นตัวละครหลัก เนื่องจากเป็นรายการสอนภาษา และนกชนิดนี้ก็สามารถเลียนเสียงคนพูดได้ ส่วนตัวละครอื่นๆ ก็มีชื่อและ character ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับอย่างตัวละครขอนลอยจระเข้จอมตะกละที่ตั้งชื่อคล้องกับลักษณะของจระเข้ที่ลอยน้ำแล้วหน้าตาเนี่ยละม้ายคล้ายกับขอนไม้ และตัวละครลุงมาตูม เต่าที่คอยให้ความรู้กับเด็กๆ ซึ่งก็มีที่มาจากความอายุยืนของเต่า เหมือนเป็นตัวแทนของผู้แก่เรียนที่ผ่านโลกและผ่านประสบการณ์มาเยอะนั่นเองล่ะครับและตัวละครที่ภูมิใจนำเสนออย่างมากก็คือ ตัวละครอย่างฉงน ควายน้อยขี้สงสัยสมชื่อ ซึ่งจะรับบทเป็นตัวแทนของเด็กๆ ในช่วงวัยที่ยังใสซื่อ และเป็นนักตั้งคำถาม อีกทั้งยังเป็นการฉายภาพควายในอีกมุมหนึ่ง จากเดิมเนี่ยที่คนมักจะใช้ควาย เป็นตัวแทนของความโง่เขลา แต่ครูอ้าวกลับใช้เจ้าควายฉงนนั้นเป็นตัวละครที่เหมือนน้ำไม่เต็มแก้วอยู่เสมอ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญที่จะทำให้เด็กๆนั้นเปิดรับและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับและถ้าหากสังเกตจะพบว่าตัวละครที่อยู่ในรายการเป็นสัตว์ที่พบได้ง่ายในประเทศไทย ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเด็กๆนั้นจะได้ซึมซับความอ่อนโยนไปพร้อมกับกลิ่นอายความเป็นไทย เวลาไปเจอนกขุนทอง เจอเต่า เจอจระเข้หรือเจอควาย ก็จะได้มีความเรียนรู้และจดจำเรื่องต่างๆ ที่ได้จากรายการเจ้าขุนทองเสมอนั่นเองล่ะครับ และนอกจากนี้รายการเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่มีตัวร้ายในเรื่องนะครับ แต่เจ้าขุนทองนั้นเนี่ยพิเศษหน่อยตรงที่ว่าตัวร้ายนั้นได้ชื่อว่าเป็นตัวร้ายที่น่ารักสุดๆ เพราะครูอ้าวเนี่ยได้เขียนบทให้ตัวละครร้ายเหล่านี้ ให้รู้จักเรียนรู้และปรับปรุงแก้ไขการกระทำของตัวเองในตอนท้ายทำให้ผู้ชมตัวน้อยเนี่ยได้เรียนรู้โลกความเป็นจริง ที่มีผิดชอบชั่วดี และสอดแทรกแง่คิดต่างๆ ได้อย่างละมุนละไมนั่นเองล่ะครับโดยครูอ้าวได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าในช่วงแรกๆเนี่ยรายการมันบูมมากๆ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึง สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ มีจดหมายเข้ามาที่รายการอาทิตย์ละสามถุงใหญ่ๆ โดยในตอนนั้นเนี่ยเราให้เด็กๆเขียนจดหมายเข้ามาได้ แต่ก็รู้สึกเสียดายที่ในตอนนั้น ทางเราเนี่ยไม่สามารถตอบกลับเด็กๆได้ทั้งหมด ซึ่งจดหมายเหล่านั้นก็อย่างเช่น จดหมายที่เด็กๆเล่าถึงสิ่งที่น่าภูมิใจในจังหวัดที่อยู่ของตัวเอง บอกเล่าเรื่องราวและถ่ายรูปส่งมาด้วย เพราะเราเนี่ยอยากจะให้เด็กๆนั้นได้มีส่วนร่วม และไม่ใช่เพียงแค่จดหมายกองพะเนินที่แสดงถึงความนิยมของรายการ ในหมู่คุณครูและนักเรียนนะครับ แต่รายการเนี่ยยังมีรางวัลการันตีอีกมากมาย ที่เป็นสิ่งยืนยันถึงคุณภาพของรายการเจ้าขุนทองได้ ในฐานะสื่อเพื่อการศึกษาสำหรับเด็ก อย่างเช่น รางวัลโทรทัศน์ทองคำ รางวัลรายการโทรทัศน์เพื่อเด็กและเยาวชนดีเด่น จากสยช หรือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมและประสานงานเยาวชนแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองครับ นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายการเจ้าขุนทองเนี่ยก็มีความโดดเด่นทั้งด้านเทคนิคการนำเสนอ อย่างการใช้สัมผัสโคลง ฉัน กาบ กลอน เพื่อสอนตัวอย่างหรือบทบาทของหุ่นที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่นมีการสัมภาษณ์คนหรือสัมภาษณ์กันเอง อีกทั้งยังมีการสอนภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทำให้เจ้าขุนทองในยุคนี้เนี่ยได้รับความนิยมจากผู้ชมตัวน้อย ไม่แพ้ในช่วงแรกๆของรายการเลยทีเดียวครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนผูกพันและจดจำรายการเจ้าขุนทองได้ดีก็คือ หุ่นมือที่ไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นการ์ตูนหรือแอนิเมชันเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มาจากการที่ครูอ้าวนั้นมองว่าหุ่นมือเป็นความเชยที่มีเสน่ห์ และรายการเจ้าขุนทองยังคงดำเนินต่อไปอย่างมั่นคง และเติบโตมากยิ่งขึ้นกระทั่งผ่านการปรับเวลาออกอากาศอยู่บ่อยครั้ง บวกกับข้อจำกัดเรื่องทีมงาน และงบประมาณที่ลดลง ทำให้รูปแบบของรายการนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงไป จนเดินทางผ่านมาได้เกือบสามทศวรรษ เจ้าขุนทองก็ได้ลาจอแก้วอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองล่ะครับ แต่ถึงแม้ว่าเจ้าขุนทองจะหายไปจากจอเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แต่พวกเขาเนี่ยยังคงทำหน้าที่ให้ความรู้คู่ความบันเทิงกับเด็กๆอยู่นอกจอ อย่างการเล่นละครร่วมกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษจากมูลนิธิ เดอะเรนโบว์รูม หรือสร้างคณะหุ่นโตโต้การบันเทิงขึ้นมา เพื่อให้ความรู้เรื่องการรักษาป่าและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการแยกไปทำรายการอื่นๆ อย่างเช่น รายการฉงนฉงาย สองควายช่างสงสัย ที่ออกอากาศทางช่องไทย พี บี เอส นะครับและถ้าใครยังคงคิดถึงเจ้าขุนทองเนี่ยก็สามารถติดตามเข้าไปรับชมกันได้ ในชื่อใหม่ที่ว่าเจ้าขุนทองและผองเพื่อน โดยซีซั่นแรกออกอากาศไปแล้วนะครับ สิบสอง ตอนด้วยกันทางช่อง YouTube Pops ที วี โดยเนื้อหาเรื่องของเจ้าขุนทองและผองเพื่อนในครั้งนี้เนี่ยจะพูดถึงการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของชาวเพลิงหมาแหงน แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เพราะมียานอวกาศที่ตกลงมาพร้อมกับเพื่อนต่างดาวก็คือหนูป๊อปผู้มาจากโลกอนาคตตัวละครใหม่ที่มาเสริมทัพความสนุกให้กับรายการเจ้าขุนทองและผองเพื่อนของเรานั่นเองนะครับ และถึงแม้ยามอรุณเบิกฟ้าในวันนี้จะไม่มีเสียงเจื้อยแจ้วของเจ้าขุนทองและผองเพื่อนโผล่มาทักทายอีกต่อไป แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีภาพความทรงจำที่นั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ พร้อมกับใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม และความทรงจำอันแสนอบอุ่น ในทุกๆ ครั้งที่ได้พูดถึงรายการเจ้าขุนทอง และได้ฟังหรือร้องเพลงเปิดรายการเจ้าขุนทองแน่นอนนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดถึงรายการนี้หรือมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับรายการนี้กันบ้าง ก็สามารถมาบอกเล่าเรื่องราวแห่งความทรงจำในช่วงวัยเด็กของพวกเรากันได้ ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ